อยู่กันต่อครับกับ IDOL PLAYROOM นะฮะยังอยู่กับ เอ็ม ซี ดองพี่โด่งในวันนี้นะครับ นอกจากสัมภาษณ์วง Indigo ไปแล้วฮะมีอีกหนึ่งหนุ่มศิลปินไอดอลที่มาเยือนรายการของเราในวันนี้ครับ น้อง Marctat พลน้องมาร์คมาแล้ว สวัสดีครับน้องมาร์คครับ
สวัสดีครับสวัสดีฮะสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
มาแล้วโอ้โหต้อนรับเข้าสู่สตูดิโอ MellowPOP ของเรา
ครับผม
เฮ้ยคือลุคนี้เท่มากพี่ชอบมาก
เท่ใช่ไหมพี่ขอบคุณมากครับผม
ใช่
ขอบคุณมาก
นะครับคิดถึงมากๆ แล้วก็ที่สำคัญมีความรู้สึกว่า ยิ่งเจอทีไรคุณก็โตดูสูงขึ้นแบบนี้ตลอดจริง ๆ คุณสูงแบบนี้อยู่แล้วใช่ไหมหรือว่าเรา
ใช่ครับ แต่ว่าวันนี้
รองเท้ามันสูงขึ้นไปอีก
วันนี้ผมใส่เสริมส้นมา
อ่า
ผมกลัวไม่สูง
เอ้ยเพราะว่าพี่โด่งเจอน้องมาร์คทีไรรู้สึกอย่างเงี้ยต้องยืนคุยกับน้องมาร์คเขาอย่างนี้นะคุณผู้ฟังฮะจริง ๆ เราสูงเท่าไหร่พี่ถามได้ไหม
ร้อยแปดสิบเจ็ด
โอ้มัน
ใช่
คือน้องเขาสูงอยู่แล้วด้วย
ใช่ผมสูงร้อยแปดสิบเจ็ดอยู่แล้ว
เออ
ใช่ครับ
สูงจริง ๆ นะครับ เรายิ่งแบบรองเท้าผ้าใบดูดิ
แต่ตอนนี้น่าจะ ร้อยเก้าสิบ
<laughs> นะครับ เดี๋ยวให้น้องมาร์คทักทายแฟนๆของ MellowPOP หน่อยดีกว่านะครับ วันนี้เดินทางมาซิงเกิลใหม่พร้อมกับแฟนๆ TikTok ตรงนี้ได้น้องมาร์คครับ
โอเคครับ
เดินเล่นได้เลยครับผม
อ๋อ อันนี้ TikTok
เออ เดินเล่นได้เลยฮะ
ก็สวัสดีครับ
<laughs> ระวังหลุดเฟรมนะครับผม
สวสวัสดีครับผม
นี่
ชื่อมาร์ค Marctat นะฮะ หรือว่ามาร์คทัชพลนะครับ ก็
นี่
กล้องไหนเอ่ย
นี่กล้องนี้อูเล่นกล้องด้วยอ่ะโอ้สวัสดี
กล้องไหนอะพี่
TikTok ด้วยนะครับผมนี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับฝากตัวด้วยครับผม
นี่ นะ เออโหน่ารักน่ารัก
สวัสดีครับ เดินไหว้เป็นสสเลยพี่
นั่งนี่นั่งนี่นั่งนี่กดไลค์กด love กดแชร์ส่งกำลังใจของขวัญ gift เกิบมาให้น้องได้นะครับ หรือว่าจะส่งคอมเมนต์มาได้เลยในช่องทางไลฟ์ของ MellowPOP เราครับ TikTok Facebook Fanpage Instagram นะครับ ทุกช่องทางได้เลยนะครับ เอาแหละ ไหน ๆ มาเยือนรายการ Idol Playroom แล้ว ผมอยากรู้มากเลยลุคเท่ๆแบบนี้น้องมาร์คครับ เรามีศิลปินหรือไอดอลที่เป็นแรงบันดาลใจของเราหรือเปล่าครับไอดอลของเรา
แรงบันดาลใจใช่ไหมครับ
อืม
เอ่อ ถ้าพูดตามตรงเลยก็เคชิ
อืม เคชิ เคชินี่คือศิลปินที่ญี่ปุ่นเหรอครับ
เคชิ ไม่ใช่ครับ เขาเป็นคนเวียดนาม
อ๋อเออเออ
ใช่ แต่ว่าเพลงแบบสากลเขาเขาค่อนข้างที่จะ worldwide
อืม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 
ใช่ เป็นเหมือนกับอินดี้ศิลปินอินดี้แต่ว่า
ครับผม
mass turn mass
อืม ซึ่งเราเองก็ชื่นชอบในในสไตล์ดนตรีของเขาด้วย
ชอบครับ ใช่
หรือยกให้เป็นเหมือนแรงบันดาลใจในการทำเพลงด้วย
โอ้ผมชอบรูปลักษณ์รูปลักษณ์เขาแล้วก็
อ๋อ
ใช่แต่แต่ว่าปกติผมก็ฟังเพลงของของเคชิอยู่แล้วใช่แต่ว่าแนวดนตรีเนี่ยผมก็จะมีแนวที่อยากทำเป็น single by single ไป
อ่าฮะ อ่าฮะ อืม อื
ใช่
ม เดี๋ยวรบกวนไมค์ติดติดนิดนึงนะครับ จะได้แฟนๆทางบ้านส่งมาบอกว่าอยากได้ยินเสียงน้องมาร์คชัดๆนี่
ฮัลโหลครับ ฮัลโหล
<laughs> ได้ยินชัดเรียกครับ
ชัดชัดไหมครับ
โอเคนะ โอเคนะ
โอเคครับ
คือเป็นศิลปินเป็นแรงบันดาลใจให้กับเรา แล้วทีนี้นะครับ พี่อยากจะรู้มาก เราเนี่ยเริ่มรู้ตัวว่าผมอยากจะเป็นนักร้องเนี่ยตอนไหนครับ ช่วงจังหวะไหน
จังหวะตอนเกิดเลยพี่
เฮ้ย พูดเป็นเล่นไป นางพยาบาลหิ้วออกมาเรารู้ตัวเลย
คน คือคนอื่นเกิดมาร้องไห้
ครับผม
ผม
ครับ
เอออย่างเงี้ยหมดเลย
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยว
ใช่
Marctat พลเกิดมาทำเพลงมาเลย โอ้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 
ใช่ ผม improvise มาเลย
เออ
ตั้งแต่นั้นแม่ก็เลยบอกว่าเกิดมาเพื่อเป็นศิลปิน
เออ
ใช่
ตอนนั้นเหมือนเหมือนเหมือนเริ่มรู้ตัวตั้งแต่ตอนนั้นเลย โอ้มันมันรู้ตัวเร็วมากครับคุณผู้ฟังครับน้องมาร์ครู้ตัวเร็วมากนะครับ
ครับ
แล้วเริ่มมามีค่ายเพลงเข้ามาอยู่ค่ายเพลงเนี่ย เริ่มมาได้ยังไงครับ
เริ่มมาได้ยังไงคือตอนแรกผมก็ทำ cover กับกับทอย The Toy
ครับผม
ใช่ผมก็ทำ cover อะไรอย่างเงี้ยก็มีเพลงที่แบบแต่งเองแล้วก็ทำเองบ้างปะปายอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้อะไรจนกระทั่งมาแบบทอยมีเพลงยังคิดถึง
อืม อืม ครับผม เออ เออๆๆ
เป็นซิงเกิลแรกของผมที่ที่ที่ปล่อยกับค่ายเก่า
ครับ
ใช่ก็เอ่อตอนนั้นก็เหมือนกับว่าเอาไปยื่นส่งที่ค่ายเก่า
ๆอืมอืม ๆ
ก็พี่เขาก็สนใจก็เลยแบบ
อืม
มาทำ
อือฮึ
นั่นคือจุดเริ่มต้น
จุดเริ่มต้นเลย
ใช่
แล้วก็มาอยู่ค่าย Wolf นี้ได้ยังไงครับ
ค่ายวูฟใช่ไหมครับ
อือฮึ
ก็คือตอนแรกก็เหมือนกับเข้าไปนั่งเล่นบ้านทอยนี่แหละ
อืม
แล้วทอยก็บอกว่ามาร์คมีอะไรตื่นเต้นไหมให้ทำวะ
อืม
ผมว่าอะอะไรวะแค่มันพูดแค่นี้ผมก็ตื่นเต้นแล้วอะ
<laughs> ครับอ๋อ
อะไรวะ
เจอนั่ง นั่งปุ๊บ เหมือนพี่โด่งถาม เฮ้ย มาร์ควันนี้ ม มีอะไรตื่นเต้นเปล่าวะ อย่างงี้เลยใช่เปล่า
สมสมมติผมเป็นทอยสมมติ
เออ ๆ ๆ แล้วผมมาปุ๊บเฮ้ย
พี่เป็นมาร์คอ่ะ
เพื่อน
นั่งอย่างงี้ทอยบอกไอ้ไอ้มาร์คกูมีอะไรตื่นเต้นให้มึงทำอะไรอะกูอยากให้มึงมาอยู่ค่ายกูพูดแค่นี้เลยใช่
โอ้โฮ เฮ้ย โคตรตื่นเต้นเลยนั่นน่ะ
ผมก็อะอะไรอะอะไรอะไรอย่างเงี้ยใช่หลังจากนั้นก็แบบว่าเริ่มเริ่มคุยเริ่ม develop กันมา
เออเออ อือฮึ อือฮึ
ใช่จนได้มาอยู่ที่ Wolf
อืม
ใช่ครับ
โอ้ จุดเริ่มต้นอย่างงี้เลย
ใช่จุดเริ่มต้นไม่มีอะไรมากคือการนั่งคุยกันแบบว่าไปนั่งกินกาแฟกัน
ครับ เออ
เอ่อทอยก็บอกว่าเนี่ยอยากอยากให้มาอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยใช่
ครับผม เฮ้ย แสดงว่าคุณนึกเหมือนพี่โด่งไหม นี่ผมคิดตามภาพน้องเขาตลอดนะ ต่อให้ไปนั่งเล่นนั่งกินข้าว แต่มันจะต้องเป็นเหมือนแบบโปรดิวเซอร์มือทองเนี่ย เขาจะต้องเห็นอะไรในตัวคุณมาอยู่แล้ว
ใช่
ทอยเขาจะต้องเห็นความสามารถของ ของ ของคุณของมาร์คมาอยู่พอสมควร
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการร้อง
ครับ
การที่เคยร่วมงานกันมาก่อน
ใช่เขาบอกว่า
คุณมีความสามารถอยู่แล้วไง
เขาบอกว่าเขาชอบลายมือผมเขียนเพลง
อืม อื
ใช่เวลาเวลาคือทอยบอกว่าทอยไม่ไม่กล้าเขียนแต่ผมจะเป็นคนที่กล้ากล้าใส่กล้าเขียนถูกผิดไม่รู้แต่ผมเขียนไว้ก่อน
ม อืม อืม นั่นน่ะ
ใส่ใส่ใส่ไว้ก่อน
นั่นน่ะนะครับ นี่คือ idol ของยุคนะครับ ที่พี่โด่งบอกเลยว่าขนาดโปรดิวเซอร์แห่งยุค นั่นต้องยกให้เป็นโปรดิวเซอร์แห่งยุคเหมือนกันนะคุณทอยเนี่ย
ใช่ใช่ครับใช่
เขาจะต้องมองเห็นความสามารถของเด็กผู้ชายคนนี้นะครับ ซึ่งพี่โด่งเองมีความรู้สึกว่าคนนี้นอกจากจะมี เอ่อ พรแสวงแล้ว คุณมีพรสวรรค์และพรแสวงเหมือนควบคู่กันน่ะ
ครับ
พรสวรรค์นะในการเขียนเพลงหรือแบบเรียบเรียง แล้วคุณมีพร พรแสวง แล้วพร พรสวรรค์ในการถ่ายทอดสิ่งเหล่านั้นออกมาผ่านปลายปากกาของคุณ
ครับ
นะครับ เพลงที่คุณเขียนที่รู้สึกแบบเป็นตัวตนที่สุดเนี่ยพี่ถามได้ไหมว่า ตอนนั้นเขียนเพลงอะไรออกมาครับ ที่รู้สึกเป็นตัวตนของมาร์คที่เรียบเรียงเขียนออกมา
ตัวตนเลยเหรอ
อืมอืมอยากรู้
เอ่อถ้าส่วนตัวผม ผมมองว่าเป็นเพลงที่เก่าครับ
อา
ที่เก่าเนี่ยคือเพลงแรกที่ที่ผม
ๆ ที่เริ่ม
เริ่มเขียนเลย
อืม
เพลงแรกที่แบบ
อืม เขียนออกมาจากตัวตน
เขียนออกมาจากจากสิ่งที่เราอยู่ใกล้ๆเออเหมือนกับว่าตอนนั้นผมเพิ่งเลิกกับแฟนเก่า
ครับ
แล้วก็ผมหิวน้ำ
อืม ๆ อืม
ขับรถอยู่
อืม
ผมก็หันไป คือปกติจะมีเขานั่งอยู่ข้างๆอะไรเงี้ย
อือฮึ
แล้วผมหิวน้ำเขาก็จะแบบ เอ้ยเธอขอน้ำหน่อยดิ เขาก็หยิบมาให้แต่เนี่ยผมหันไปก็ไม่เจอ
อืม อืม
น้ำอยู่ไหน
อืม โอ้
ใช่ แล้วรถรถรถมันติดอยู่อะไรเงี้ย
เฮ้ย นี่คือความเป็น artist นะครับความเป็นศิลปินของเขาเนี่ย
ใช่
คือแบบมันคิดทุกอย่างออกมา แล้วมันกลายออกมาเป็น เป็นเป็นเพลงเพลงนี้
ใช่ครับ ใช่แล้ว
ที่เก่า
ผมก็เลยแบบเออนั่งคิดเมโลดี้อะไรเงี้ยมันก็เลยออกเธอเธอจำได้หรือเปล่า
อืม
ยังไงต่อดี ตรงนี้
อืม อืม
ตรงจำความรักของเราได้บ้างหรือเปล่าที่เรารักกันแบบเหมือนอยู่
อืม
situation คืออยู่ในรถ
อืม
แค่นั้นเลย
กล้าเขียนมันออกมา เรียบเรียงเล่าเหมือนเล่าเรื่องตรงนั้นออกมาผ่านผ่านแบบเมโลดี้ต่างๆ
ใช่ ใช่
ผ่านเสียงเพลงต่างๆ
ครับ
โอ้โฮ
อะไรประมาณนั้น
เฮ้ย นี่ผมกำลังสัมภาษณ์ artist ของยุคอยู่นะเนี่ย คุณคือศิลปินเลยนะเว้ย ไอ้นี่ถ้าเกิดพูดแบบภาษาแบบคนยุคพี่โหน่งคือคุณมีพรสวรรค์มาอยู่แล้ว
โอ้ขอบคุณครับ
แล้วเพิ่มเติมความขยันและความทุ่มเทพรแสวงเข้าไปอีก ทำให้แบบออกมาเป็นตัวของ Marctat ชพลทุกวันนี้ด้วย
ครับ
โอ้โห แล้วยิ่งไปได้กับไปจับมือร่วมกับ The Toy อีกซึ่งมีความสามารถความเป็นศิลปินอยู่แล้วด้วย
ทอย ครับ
เฮ้ย งานนี้คุณต้องปังแล้วนะ
โอ้สาธุครับพี่
เอาจริงๆ คุณมาร์คนี่คุณต้องปังแล้ว เออ <laughs> มาร์ค คุณต้องมานะเอาแหละ
สาธุครับ
จนมาถึงเพลงเพลงนี้ครับ ซึ่งเป็นเพลงใหม่ อย่าละคร
อย่าละครครับ
เพลงเพลงนี้พูดถึงอะไรแล้วเล่าเรื่องอะไร คุณเขียนเองอีกหรือเปล่า
เอ่อจริงๆเพลงนี้ผมเริ่มต้นด้วยการมีเมโลดี้ไปให้ทอย
อืม
แล้วทีนี้ทอยได้ยินเป็นคำว่า กี่หมื่นคำหวานพูดให้ชินกี่พันครั้งที่เธอบอกแสร้งทำเป็นรักเหมือนจะจริงแต่สุดท้ายมันก็แค่หลอก
อืม อื้อฮือโอ้โฮ
อะไรอย่างนี้
พูดออกมาเป็นคำกลอนเลยเนี่ย
แล้ว แล้วผมก็เลยแบบ
<chuckles> เออ
ผมตอนนั้นผมนั่งดูซีรีส์อยู่ในบ้านทอยผมว่าทำไมผู้หญิงคนนี้มันละครจังวะ
เออ ครับ เออ ๆ ๆ ๆ
ผมก็เลยเอามาแต่งต่อ
เออ ๆ
ว่าแบบว่า หยุดสักทีคนดีเลิกละครสักที
อืม
ทอยบอกชอบชอบผมว่าละครมาก
อืม
ผมก็เลยเอามาเขียนต่อเป็นอย่ามาละครเลิกแสดงแกล้งทำเป็นว่ารักกันอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืม อือฮึ อืม
แต่สุดท้ายแล้วทอยเขาก็มามาตบให้มันแบบให้มันคล้องจองกัน
ครับผม
ให้มันดู perfect ที่สุด
ดู perfect ดูละมุน ดูละมุนมากขึ้นนะครับออกมาเป็นเพลงเพลงนี้นะครับ
ใช่ครับ
ซึ่งตอนนี้ปล่อยออกมาแล้วด้วยนะครับสำหรับเพลงนี้อย่าละครนี้ปล่อยมาได้ประมาณกี่วันแล้วนะครับเพลงนี้
ใช่ครับ ห้าวัน
โอ้เพิ่งปล่อยเลยเนี่ย
ประมาณห้าวันใช่ครับ
เออ นะครับ
ห้าวัน
จุดเริ่มต้นจากคุณนั่งดูซีรีส์อยู่ที่บ้านเขานี่แหละนะแล้วได้แบบท่อนหนึ่งท่อนนี้มาแล้วก็แต่งออกมาเรียบเรียงออกมานะครับ
ใช่
เล่าเรื่องออกมา
ครับ
อื้อหื มอือฮึ
อย่าละคร
อืมแล้วทีเนี้ยพอเราเอ่อเสร็จหมดแล้วอ่ะเขาเรียกว่าได้เนื้อเพลงออกมาแล้วไอ้จังหวะการเข้าไปอัดไปร้องเนี่ยยากไหมสำหรับเพลงเพลงนี้ครับผมตอนที่เข้าห้องอัดเพลงนี้ครับยากไหมในการถ่ายทอดอารมณ์อือฮึ
อืมไม่ยากครับไม่ยาก
อืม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 
แค่นึกนึกถึงอะไรที่มันแบบว่านึกถึงอะไรที่มันแบบเขาโกหกเราอะ
อือฮึ
ใช่นึกนึกถึง
อืม
situation หนึ่งที่ที่เราเจอแล้วแบบอ๋อเหรอ
อืม
อ๋ออืม
อืม อืมอย่ามาอย่ามาเล่นละครตบตาเรา
อะไรประมาณนั้น
คุณอย่ามาโกหกเราคิดว่าเราไม่รู้เหรออะไร feeling ของเราจะต้องถ่ายทอด
ใช่ ใช่ใช่ใช่
feeling นั้นออกมา
ประมาณนั้นคือคือแบบว่าเหมือนร้องไปยิ้มไปอะอ๋อ
อือฮึ อืม
มาดิ
เออ
บีบน้ำตาออกมาดิ
เออ
เล่นละครออกมาดิรู้หมดแล้วอะไรประมาณนี้
อืม
ใช่
ฉะนั้น feeling อารมณ์ต่างๆในการอัดเพลงนี้ร้องเพลงนี้อ่าเจ้าของเพลงเขาก็เข้าใจอยู่แล้วแล้วถ่ายทอดมันออกมาผ่านเสียงของคุณ
ครับ
นะครับลองฟังกันเองมันอยู่ที่คุณผู้ฟังฟังแล้วรู้สึกแบบที่เขาถ่ายทอดออกมาหรือเปล่าว่าคุณอย่ามาบีบน้ำตาเลยอย่ามาแซงเป็นเล่นละครเลย
ใช่
แหมทำมาเป็นอย่างเงี้ยแต่รู้นะลึกๆว่าคุณยังไง
ใช่ใช่
รู้ใจนะอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
รู้คือเรารู้อยู่แล้วว่าเขาละครแต่เราให้เขาเล่นให้เขาเล่นที่สุด
อืม อืม
แล้วเราก็แค่บอกเขาว่าแสดงได้แค่นี้จริงดิ
อื้อฮือ
ใช่อะไรประมาณนี้
โอ้โฮเฮ้ย
อะไรประมาณนี้
เฮ้ยเฮ้ยเพลงนี้ถ้าเกิดใครใครเจอก็มีแสบอะเนี่ยเราเราเราแบบว่ามีเจ็บแสบได้เหมือนกันนะครับ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ ใช่ครับ
เออแล้วพอเสร็จปุ๊บได้ master เพลงเสร็จปั๊บทีเนี้ยมาถึงในส่วนของมิวสิกวิดีโอ
มิวสิกวิดีโอ
ไอ เอ็ม วี ตัวเนี้ยเราจะเล่าเรื่องอะไรผ่านลงไปในในเพลงของเราตอนนั้นคือคิดเนื้อเรื่องออกมายังไงบ้าง
คือตอนแรกผมอยากได้พล็อตเรื่องคือผมเป็นผู้กำกับแล้วแบบ
อืม
ให้นางเอกเล่นแบบไม่ถูกใจสักทีอะไรอย่างเงี้ย
ครับน้องมาร์คอือฮึ
ใช่แล้วผมก็
อืมๆๆ
ทำไมแสดงได้แค่นี้วะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ใช่อันอันอันนี้คือ
ไอ้นี่ที่คิดไว้ไว้พอ
ที่คิดไว้ที่คิดไว้
อ๋อเฮ้ยทำไมเล่นไม่ได้วะปล่อยเล่นตั้งนานแล้วทำไมเล่นไม่ได้นี่คือพล็อตแรก
แต่ ใช่ อะไรประมาณนั้นนี่คือพล็อตแรก
ปึ้งออกมาเออแล้วไงต่อ
แต่พอเสนอไปปุ๊บเขาบอกว่ามาเกินงบครับ
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวอ๋อไม่ไม่ไม่ใช่เรื่องราวไม่ดีนะเออแต่มาครับอ๋อตบลงมานิดนึงครับเพราะว่างบมันดูจะสูงไปหน่อยเออแล้วไงต่อน้องมาร์ค
โอเคครับ โอเค เออ ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ แล้วก็คือเออพี่ภูมิกับเขาก็เลย
เนี่ยผมชอบเบื้องหลังการทำงานของน้องเขามากมันมีรายละเอียดมันมีเรื่องราวอือหือ
ใช่พี่ภูมิกับเขาก็เลยเสนอมาว่าเป็นแบบว่าเป็นเหมือนนางเอกเนี่ย
เออ อ่าฮะ
เขาทำแบบนี้กับเราอะแต่เขาก็ทำกับคนอื่นด้วย
อ่าฮะ เดี๋ยวนะคิดตามก่อนทำแบบนี้กับเราแล้วก็ทำแบบนี้กับคนอื่นด้วย
ใช่
เหมือนพี่หลงยกตัวอย่างนิดนึงได้ไหมเหมือนผมทำอย่างนี้กับผู้หญิงคนหนึ่งพาเขาไปเที่ยวญี่ปุ่นแล้วผมก็พาอีกครอบครัวหนึ่งไปเที่ยวญี่ปุ่นด้วย
ใช่ เหมือนกันเหมือนกันเลยปฏิบัติเหมือนกันเลย
โอ้ยตายแล้วโอ้เข้ากับบรรยากาศข่าวช่วงนี้เลยนะ
ใช่
คือเอาครอบครัวนี้ไปเที่ยวญี่ปุ่นแล้วก็เอาอีกคนนึงไปทำแบบเดียวกันเลย
ผมไปแล้วนะไหมพี่
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ด้วยกันก่อน
พี่โด่งเลยครับ
ไม่ผมยกตัวอย่างมันมันมันสถานการณ์มันประมาณนี้
อ๋อครับผม
ได้ไหมคือพี่คิดภาพตามพี่หลงคิดภาพตามแล้ว
เปลี่ยนเปลี่ยนประเทศได้ไหมพี่
อ่างั้นเปลี่ยนประเทศคือผมทำกับคนนี้แบบนี้แหละเออ
เกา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 หลีเกาหลีอ่ะเกาหลีเกาหลีไปเกาหลี
ผมทำกับคนนี้แบบนี้แหละ
อืมอืม
แล้วผมก็ไปทำกับอีกคนนึง แบบเดียวกัน
ครับใช่ถูกต้อง
อา ๆ มันก็เลยเป็นเหมือน เหมือนแรงบันดาลใจในการคิดมิวสิกวิดีโอตัวนี้มา
ใช่ใช่
เล่าต่อแล้วยังไงต่อ อา
ถึงถึงไหนแล้วนะพี่
ทำแบบนี้ทำแบบนี้กับอีกคนหนึ่ง แล้วก็เอาคนเนี้ยมาทำคล้าย
โอเค
ๆ กัน
อ่า
เออ
ทีนี้เสร็จปุ๊บเอ่อเหมือนผมมารู้ตัวแล้ว
อืม
รู้ผมไม่หลงเขาแล้ว
อ
ฉากสุดท้ายใน เอ็ม
ืม
วีเขาก็เหมือน
โอ้โฮ
เหมือนแบบ
เรื่องราวเข้ากับข่าวช่วงนี้จริง
เอ่อมากอดเรา
ๆ ด้วย <laughs>
<laughs>
เล่าต่อ เล่าต่อ <chuckles> ครับผม
เขาก็มากอดเรา
ปั๊บ
แล้วเขาก็แกล้งทำเป็นบีบน้ำตาอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมก็
อืม
โอเค พอได้แล้ว
อืม
แล้วก็ปาดน้ำตาให้เขาแล้วผมก็พูดว่าแสดงได้แค่นี้จริงดิ
อื้อฮื
แค่นี้เลย
อ
ใช่แล้วผมก็เดิน
อืม
ปล่อยให้เขาร้องไห้
โอ้โฮ อุ๊ย เจ็บแสบเหมือนกันนะ ไอ้คนที่โดนเราพูดคำนี้ไปอะ
ใช่
เออแบบ
แสดงได้แค่นี้
มันเหมือนกับสื่อให้เห็นว่า ถ้าในมุมพี่โด่งนะ พูดแบบเป็นเพื่อนกัน เฮ้ย ไม่ได้โง่อะ
ใช่ไม่ได้โง่
เอออย่ามาหลอกเราอะ
อะไรประมาณนั้นใช่
เรารู้ เรารู้หมด
ใช่ใช่ใช่
อย่ามาแสร้งมาปีบ บีบน้ำตา
ใช่ครับ
อ๋อ
เออแต่ในใน เอ็ม วี เนี่ยจะมีจะมีเอ้ยไม่ใช่ในเนื้อเพลงจะมีท่อนหนึ่งที่ผม
ใน เอ็ม วี ครับ
ที่ผมตั้งใจแบบ เขาเรียกว่าอะไรกวนอะ ตั้งใจกวนคือแบบ
เออๆๆครับผม
คำว่าอุ๊ยตายเธอหลอกฉัน
อา
อารมณ์แบบ <chuckles> อุ๊ยตายหลอกได้แค่นี้เหรออะไรอย่างเงี้ย
เออ คิดว่าเราไม่รู้เหรออื
ใช่ อ่าอะไรประมาณนั้นใช่ใช่ใช่
มพี่เข้าใจแล้วนะครับ ฉะนั้นเพลงเนี้ยนอกจากสื่อความหมายดี ๆ แบบโดน ๆ แบบนี้นะ เอ็ม วี ก็ถ่ายทอดเรื่องราวเล่าออกมาได้ดีด้วย
ใช่ครับ
นะครับ แล้วเราเล่นเป็นพระเอก
ครับ
เอ็มวีตัวนี้ด้วย
เล่นเล่นเป็นพระเอกด้วยใช่
อืม เอ็ม วี ขึ้นมาให้ดูนิดหนึ่งครับ ตัดภาพ เอ็ม วี ของน้องเขาขึ้นมานี่นะครับ เท่มาก พี่เท่มาก ใช้เวลาในการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอตัวนี้นานไหมครับ น้อง น้องมาร์คครับ วันหนึ่งเต็ม ๆ ไหม?
สิบ สิบ สิบเอ็ดชั่วโมงประมาณสิบเอ็ด
อ๋อเฮ้ย แต่เลือก cast มานางเอกก็น่ารักอยู่นะ
นางเอกชื่อน้องวินนี่
อาๆ
ใช่น้องวินนี่
ๆๆ อืม น้องอย่ามาทำเป็นเล่นละครเลย อย่ามาตบตาเรา
ใช่
อย่ามาแกล้งว่าทำมาเป็นรักเรา
อย่ามา
หรืออะไรอย่างเงี้ย ถูกต้องไหมครับ
ใช่ฮะอันนี้อันนี้อันนี้มันจะเหมือนกับ
เรารู้หมด
flashback ว่าแบบว่าอ่ะตอนนี้ยังหลงเขาอยู่อะไรอย่างนี้ยังหลงเขาอยู่
อื มๆ ๆๆอืม อืม ๆ
ใช่
อืมเข้าใจแล้ว
ลูบหัว ใช่
ลองไปดูกันได้นะครับสำหรับมิวสิกวิดีโอตัวนี้นะครับ
ครับผม
เพลงอย่าละคร search เข้าไปได้เลยของน้อง Marctat พล พี่บอกเลยว่า ถ้า ถ้าฟังเสียงของมาร์คแล้ว ได้ feeling นี้จับจิตในหัวใจเราแล้ว ต้องดู เอ็ม วี ประกอบไปด้วย
ครับ
แล้วคุณจะแบบ อินกับเพลงเพลงนี้มากขึ้น
สะใจ
เออ สะใจต้องใช้คำนี้
สะใจ
มันเจ็บแสบเหมือนกันนะไอ้ผู้หญิงที่โดนเนี่ย
ครับ
ก็คงแบบ โอ้โห นึกว่าหลอก นึกว่าหลอกมาร์คได้ แต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้โง่
หลอกไม่ได้ ไม่ได้โง่ครับ
ฝากช่องทางการตามติดดูมิวสิกวิดีโอตัวนี้หน่อยครับน้องมาร์คครับ
ครับผมก็สามารถเข้าไปชมได้แล้วนะครับที่ YouTube WHOOPMusic นะครับ
อือฮึ
search ว่าอย่าละครนะฮะแล้วก็วงเล็บ
อืม
Dramatic ครับผม
อืม
อันนี้อันนี้ด้วยใช่ไหม
ฝาก TikTok ด้วยเหรอครับโอ้นี่
ครับผมก็
หลุดเฟรมนะครับน้องหลุดเฟรม
ฝาก ครับผมก็ฝากเพลงนะครับอย่าละครนะครับผม
อ่าฮะ
ฝากด้วยฮะ
อ๋อ
WHOOPMusic ครับฝาก ครับ
นี่นี่นี่เฮ้ยนั่งตรงนี้ก่อน มีแฟนๆส่งเข้ามาถามด้วยบอกว่าพี่โด่งฝากสวัสดีเอ่อพ่อหนุ่มมัดจุกด้วยนะครับอ่า
พ่อหนุ่มมาจุก
เอ่อสวัสดีคุณมาร์คด้วยนะครับ มีคนฝากเข้ามาบอกว่าพี่โด่งครับฝากบอกมาร์คหน่อยฮะน้องเขาหล่อมากเลยครับผม
โอ้ขอบคุณครับ
เฮ้ยหล่อแล้วสูงมากด้วย พี่บอกเลยนะ ปกตินี่คือไม่ต้องใส่รองเท้าผ้าใบเนี่ยเขาก็สูงแบบร้อยแปดสิบแล้วอะ
ใช่
วันนี้นี่คือเอ่อพี่ดูตัวเล็กไปเลยอะ <laughs> นะครับหล่อมากพี่ เอฟ ซี from Thailand เลยนะครับพี่โด่งครับ
ซี from Thailand ครับ
เอ่อคุณกนกพรขอบคุณด้วยนะฮะส่งดาวให้น้องมาร์คสามสิบห้าดวงครับขอบคุณด้วยนะฮะ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เออหล่อเกินผู้ชายคนนี้ <laughs> อันนี้คือคำชมใช่ไหมครับ
คำชมฮะ
คำชมครับเขาส่งมาว่าหล่อเกินจากน้อง แอร์ โฟร์ นะครับ
ครับผม
แล้วก็บอกว่าอย่ามาละครพระเอก เอ็ม วี หล่อมากครับพี่พระเอก เอ็ม วี เป็นใครครับ
จริงๆจริงๆมีคนหนึ่ง
มีคนหนึ่งด้วย
ใช่มีคนหนึ่งเป็นชื่อชื่อพี่อ้ำครับ
อือ ซึ่งจะเป็นเหมือนเหมือน
เขาจะเป็นเขาเขาเขาจะเป็นอีกคนหนึ่งที่โดนกระทำเหมือนกับเราแต่อันนั้นเขายังไม่รู้ตัว
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะอ๋อนี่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 ใช่ไหม
ใช่ นี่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 เลยใช่คนนี้เลย
อ่า ลองไปดูลองไปดู อย่ามาทำเป็นแกล้งรักเราเลยเรารู้หมดแหละว่าจริงๆแล้วอ่ะคุณหลอกเราอยู่
ใช่ ใช่
เออ
อะไรประมาณนี้
หลายคนเรนูส่งมาบอกว่าเพลงเพลงนี้แต่งให้กับแฟนคลับฟังไม่ใช่พี่โด่งเขาแต่งเพลงไว้ด่าแฟนคลับ เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่อะไรครับเดี๋ยวนี่คือไงฮะแต่งเพลงด่าแฟนคลับมันก็ต้องไม่ใช่หรอกครับ
ไม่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 น่าใช่ครับผม
เออ เออนะครับแต่ เอ็ม วี คือดีมากครับพี่ครับ
ครับ
โอ้ผมนี่ตกใจนะฮะเออพี่โด่งครับอย่าชวนน้องเขาไปญี่ปุ่นเลยนะครับอ๋อ โอเค เพลงนี้ก็ไม่น่าจะเหมาะกับไปญี่ปุ่นแหละ
ใช่พี่ถูกต้อง
นะฮะเราฟังกันในประเทศไทยดีกว่า
โอ้เนาะพี่เนาะ
เออ
อืมยอด
ญี่ปุ่นเขาล้าวฉานหลายครอบครัวแล้วนะครับผมนะครับเออเพลงดีมากพี่ เอ็ม วี ดีแล้วก็พระเอกนี่คือหล่อแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
นะครับแล้วก็ส่งมาบอกว่าเออพี่โด่งหล่อมากค่ะวันนี้ฟังอย่าละครยังคะ <laughs> เฮ้ยนี่เราเล่นละครมาชมพี่เหรอเออเอาเป็นว่าพี่ฝากเพลงนี้ไว้เลยนะอย่าละครเนี่ยเพลงเพลงนี้ซิงเกิลดีๆจากน้องมาร์คทัชพลนะครับอยากให้ลองฟังกันเยอะๆนะครับแล้วก็แฟนคลับของน้องมาร์คทุกคนด้วยอย่าลืม
ครับผม
support เพลงนี้อย่างที่พี่บอกนอกจากเขาจะมีความสามารถนะครับในด้านการแต่งเพลงแล้วนะครับการ entertain และการเล่าเรื่องของคุณโอ้โหพูดง่ายว่า artist เว้ยน้องมาร์ค artist เลยทีเดียว
ครับ อาทิส ครับผม
นะครับฝากหน่อยฝากซิงเกิลนี้หน่อยแล้วก็ให้ช่องทางตามติดน้องมาร์คอินสตาแกรมส่วนตัวของคุณด้วยครับเชิญครับ
โอเคฮะ ก็ฝากนะครับเพลงอย่า
อืม อืม
เพลงอย่าละครนะครับ
ครับผม
Dramatic ก็สามารถฟังได้แล้วนะครับทุกแพลตฟอร์มแล้วครับแล้วก็อย่าลืมขอมาที่นี่ฮะ
อืม อ่า Mellow Living Pop อ่า
Mellow Pop Mellow Living Your Pop
ครับผม
อ่าโอเค Mellow Living Your Pop นะครับก็ฝากด้วยครับ
อืม
แล้วก็รวมไปถึง YouTube WHOOPMusic นะครับแล้วก็
ครับ
ไอ จี ครับ Marctat M A R C T A T นะครับแล้วก็มีมี
อืม
underscore ด้วย
underscore
ใช่ underscore
ครับผม
เป็นฮวงจุ้ยพี่
อ๋อโอ้โห โอ้ถ้ามี underscore มันเหมือนจะเป็นฮวงจุ้ยที่ดี
ฮวงจุ้ยที่ดีใช่
เออ
ถ้าถ้าไม่มีก็ก็แห้งเลย
ก็แห้งได้นะครับ
ใช่มีอะไรสกอร์
เฮ้ยมีคนส่งเข้ามาอีกแล้วครับพี่ผมฟังแล้วพี่เพลงดีเพลงปังเปิดดังๆให้ข้างบ้านฟังด้วยนะคะ <laughs> เปิดเผื่อแผ่ข้างบ้าน
ทุกวันนี้ ทุกวันนี้ผมผมเปิดเผื่อข้างห้องแล้วใช่ครับ
<laughs> นะครับลองไปฟังกันดูโหวันนี้สนุกสนานมากรวมไปถึงได้เห็นเรื่องราวการทำเพลงของน้องมาร์คสำหรับซิงเกิลนี้ด้วย
ครับ
นะครับแล้วก็การเล่าเรื่องต่างๆรวมไปถึง เอ็ม วี ที่ออกมาดีขนาดนี้ทุกอย่างที่ออกมาดีในนี้ก็เป็นการร่วมมือกันของมาร์คแล้วก็คุณโปรดิวเซอร์อย่าง The Toy ด้วย
The Toy ครับ
นะครับสำหรับซิงเกิลนี้พี่ขอถามอีกนึง
ครับ
นอกจากได้ทำงานร่วมกันแล้วเนี่ยสบายๆเลยไหมถึงการแบบขั้นตอนในการทำงานกับทอยครับพี่อยากรู้
เออสบายมากๆครับ
อือฮึ
คือทอยเขาจะเป็นคนที่ให้อิสระทางด้านความคิดมากๆแล้วก็ก่อนอัดร้องทอยก็บอกว่าอยากใส่อะไรใส่มาเลย
อือฮึ อืม
ลองดู
อือฮึ
ใช่ผมก็ใส่ไปมันก็เอาไปตัดตัดเอา
อ่าฮะโอ้เขามานั่งดูตอนที่เราอัดอยู่ในห้องอัดด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ก็เขาเป็นคนคุมอัด
ดูทุกขั้นตอน
ใช่
เอ็ม วี นี้ก็มาเลือกด้วยป่ะเนี่ย
ใช่ครับ
โอ
เขาเป็น้คนใส่ใจกับรายละเอียดมาก
เออโอ้โหถือว่าคุณสองคนมาเจอกันในจังหวะที่เอ่อจังหวะที่ประจวบเหมาะ
ประจวบเหมาะประจวบคีรีขันธ์
เออ <laughs> เดี๋ยวนั้นจังหวัดครับต้องนั่งรถไปนะครับ
อ๋อจังหวัดโอเค ครับผม
แต่ถือว่า <laughs> เป็นจังหวะที่ดีใช้คำนี้ดีกว่าจังหวะที่ดีที่ศิลปินที่มีความสามารถรวมไปถึงเจอกับโปรดิวเซอร์มือทองของยุคนี้นะครับอย่าง
จังหวัดที่ดีครับ อ่าฮะใช่
The Toy เองนะเพลงเขาก็ดังหลายเพลงนะครับแล้วตัวเขาเองจะมีเพลงใหม่ให้พวกเราได้ฟังไหมนี่ถามเผื่อเลย The Toy เขายังจะมีซิงเกิลนอกจากอมวยหายไปแล้วยังจะมีอะไรมาให้เราได้ติดตามอีกไหมครับเขาได้มีบอกไหม
โทรศัพท์อยู่ไหนขอยืมโทรหามันทอยแป๊บ ทอยจะปล่อยเพลงไหมวะ
<laughs> เพราะว่าก็ตามอยู่เหมือนกัน
เออครับ
เขาแบบคือช่วงนี้เห็นไปโปรดิวเซอร์ให้กับศิลปินหลายคนมากเลยก็เลย
ใช่เขาเขาค่อนข้างที่จะ
อืม
happy กับการนั่งทำ
อืม
ใช่
อืมเอาเป็นว่าก็รอติดตามก็แล้วกันนะฮะแต่ถ้าเกิดใครชื่นชอบนะครับแนวดนตรีแบบนี้หรือว่าสไตล์เพลงแบบนี้ก็ลองขอเพลงนี้เข้ามาก่อนก็แล้วกันนะครับของน้องมาร์คคือดีมากๆนะครับรวมไปถึงที่
ครับ ครับผม
Living Your Pop ของเรามีเพลงของน้องเขาแล้วขอเข้ามาทุกชั่วโมงเลย
ครับ
นะครับมาร์คครับเอ่อ ไอ จี มีคนส่งมาบอกแล้วครับ Marctat underscore มี TikTok ด้วยใช่ไหม
มีครับ
ชื่อเดียวกันหมดเลยนะครับ
ผมจำไม่ได้ครับ TikTok
TikTok เห็นบอกว่าชื่อ Marctat เหมือนกันนะ
Marctat เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ไหม Mark แล้วก็ตามด้วย T A T C
Marctat มี C ไหม ไม่มี C มี C ด้วยเหรอ
อ่ามีตัว C ด้วยมีตัว C ด้วยโอ้นี่แฟนคลับตัวจริง
มี C เหรอ พี่ยังไม่ได้แก้ โอเค
มีตัว C ด้วยเนี่ยมีคนส่งมา
มีตัว C อ่าโอเค ครับ Marctat มีตัว C ตัว
Mark Touch แล้วมีตัว C นะครับ
C คือ
YouTube
ครับผม
WHOOPMusic ฝากด้วยนะคะแล้วก็ฝาก
ครับ
TikTok พี่มาร์คด้วยค่ะเล่น พี โอ วี กันเยอะๆนะคะ เดี๋ยวคุณคุณเล่นเกมด้วยเหรอครับ
ไม่ไม่ไม่ใช่ครับอันนั้นอันนั้นอาร์
อ่าเล่นยังไง
โอ วี พี่
อ๋อ มีคนฝากบอกว่าเล่น พี โอ วี กันเยอะๆค่ะ
พี โอวี ใช่ครับ มันเหมือนกับเป็น challenge ใน TikTok ตอนนี้
อ่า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 
เป็นแบบว่า พี โอ วี ว่าเมื่อคุณเจอคนที่ละครใส่เราคุณจะทำยังไงอะไรประมาณนี้
อืม อืม อื
ใช่
มเอาไป challenge กันใน TikTok กันเยอะๆยังไม่ได้เล่นนะเจ้าตัวยังไม่ได้เล่นคุณไปเล่นด้วยดิ
แต่ผมยังไม่ได้เล่นเลย ใช่ครับ
TikTok นะฮะจะได้มีแฟนๆไปตามเล่นกันเอาละครับฝากไว้ด้วยนะครับรวมไปถึงวันนี้ก่อนไปนะครับเวลายังพอมีไหมฮะนิดนึงนะฮะหลายๆคนฮะโอ้ยังยังพอมีเหรอครับโอ้ยพี่หลงอยากให้น้องมาร์กเนี่ยไหนๆตอนนี้คุณเหมือนเป็นแรงบันดาลใจคุณเองมีแรงบันดาลใจมาจากศิลปินท่านอื่นแต่ตอนนี้คุณเหมือนเป็นไอดอลของเด็กยุคใหม่เหมือนกัน
ครับผม ได้เลย โห
ที่อยากจะมีผลงานเพลงอยากจะมีซิงเกิลแบบที่คุณทำหรืออยากจะได้ร่วมงานกับคนเก่งๆเหมือนที่น้องมาร์คเป็นอยู่ตอนนี้แล้วหลายคนเขากำลังเดินตามความฝันของเขาอยู่แต่ยังไม่ประสบความสำเร็จสักที
ครับ ครับ
อยากให้น้องมาร์คเนี่ยเป็นกำลังใจให้กับทั้งแฟนๆ TikToker ทุกคนนะครับรวมไปถึงแฟนๆที่เขามีความฝันเหมือนคุณนะครับที่เกิดมาก็รู้ว่าตัวเองอยากจะเป็นนักร้อง
ครับ อ่า โอเค
<laughs> เชิญน้องมาร์คได้เลยครับ
ก็จริงๆแล้ว
ปิดท้าย
การเป็นการเป็นศิลปินเนี่ยมันไม่ได้ง่ายแล้วมันก็ไม่ได้ยาก
อืม อืม
ถ้าโอกาสมาก็อยากให้ไขว่คว้าไว้แล้วก็
อืม
stable ขยัน
อืม
ปล่อยผลงานเดี๋ยว
อืม
แสงสว่างก็จะส่องมาที่เราเอง
ครับผม
ครับผมแค่แค่ขยันแค่ทำตั้งใจทำให้ดีที่สุดให้
ทำ อืม
ให้ให้เราชอบ การทำเพลงทำให้เราชอบก่อน
ทำ ทำในสิ่งที่เราชอบที่สุดทำในสิ่งที่เรารักและขยันทุ่มเทกับมันทำมันไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ ใช่
จนกว่าจะจะเจอสิ่งที่ทุกๆคนชื่นชอบเหมือนกับที่เราชอบในสิ่งสิ่งนั้น
ใช่ ใช่ครับ
นะครับเอาล่ะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับซิงเกิลนี้อย่าละครจากน้องมาร์คแล้ววันนี้พี่โด่งขอบคุณมากๆเลยครับมาร์คทัชพลครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากจริงๆฮะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เอาละวันนี้เวลาของเราหมดแล้วด้วยนะฮะกับ Idol Playroom แล้วก็รายการของ MellowPOP ของเรานะฮะเดี๋ยวรายการต่อไป Stand by กันต่อครับสี่โมงนะครับแต่ว่าวันนี้ Idol Playroom พี่โด่งกับน้องมาร์คลาไปแล้วฮะเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าวันนี้สวัสดีครั
สวัสดีครั
บ บ๊ายบายชาว TikToker ด้วยครับผม
บ